สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพทันตแพทย์หญิงถวิล อินทรลิบ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพทันตแพทย์หญิงถวิล อินทรลิบ ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบเก้า ปี ทันตแพทย์หญิงถวิลเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี บิดาชื่อนายกิจจิระวงศ์ มารดาชื่อนางแม้นจิระวงศ์ ด้านครอบครัวสมรสกับทันตแพทย์ประสาทอินทรลิบ ทำหน้าที่ภริยาและมารดาดูแลบุตรธิดาทั้งสามคนให้เป็นคนดี ประกอบสัมมาชีพตามความถนัดจนมีความเจริญก้าวหน้า ตลอดจนอบรมบุตรหลานให้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นทำความดี ด้านอาชีพได้ประกอบธุรกิจเปิดคลินิกทันตกรรมชื่อประสาททนคลินิก ประสบความสำเร็จมานานกว่า สามสิบ ปี ตลอดช่วงชีวิตของทันตแพทย์หญิงถวิลเป็นผู้มีจิตใจดี มีเมตตาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตลอดจนสร้างคุณประโยชน์ช่วยเหลือสังคม อาทิ ร่วมบริจาคทำบุญอุปสมบท พระวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ร่วมบริจาคสร้างสถานปฏิบัติธรรม สมเด็จพระสังฆราช อัมพรมหาเถระ ณ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ร่วมสร้างถนน โรงเรียนโรงพยาบาล สาธารณูปโภค ตลอดจนมอบอุปกรณ์การแพทย์ แก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลนเสมอมา